สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางรวมลาวของวันที่ 27 มาแบ่งปันนะคะ สำหรับใครที่โชคดีเมื่อวานนะคะ รวมลาวยินดีด้วยนะคะ วันนี้ก็มาลุ้นกันต่อนะคะสำหรับแนวทางรวมลาวนะคะ ของวันที่ 27 นะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ลาวทีวีนะคะ วันนี้ให้เด่น 9 เด่น 1 เด่น 5 นะคะ เด่น 9 เด่น 1 เด่น 5 นะคะ เน้นให้ 1 3 1 5 1 7 7 5 นะคะ สำหรับใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองพิจารณาตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ จดไว้แคปไว้เลยจ้า มาต่อกันที่ลาว HD นะคะลาว HD ให้เด่น 0 เด่น 4 วิ่งรูดนะคะ สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เลยเนาะ เน้นให้ 04 06 07 64 นะคะ 04 06 07 64 นะคะ พี่น้องจ๋าชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะคะ ขอให้ปังๆนะคะ มาต่อกันที่ลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์ให้เด่น 1 เด่น 5 วิ่งรูดนะคะ เน้นให้ 14 15 17 75 นะคะ 14 15 17 75 จ้า จดไว้แคปไว้เลยจ้า ไปต่อกันที่ลาวสามัคคีนะคะ ลาวสามัคคีเมื่อวานเข้าตรงๆเลยนะคะ 96 เนาะ มาในชุดนี้เลยนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ขอให้แตกอีกเด้อ เด่น 0 เด่น 6 วิ่งรูดนะคะ ระวัง 6 กับหัวเป็น 9 ด้วยนะคะ เน้นให้ 20 60 66 62 นะคะ 20 60 66 62 นะคะ จดไว้แคปไว้เลยจ้า ลาวพัฒนาของเราเมื่อวานต้องกลับขอโทษขออภัยนะคะ สีคู่นี้มาวิ่งรูด 5 นะคะ ให้เด่น 1 เด่น 5 วิ่งรูด สายวิ่งสายรูดยินดีด้วยนะคะสำหรับลาวพัฒนาเนาะ ตารางก็มาแค่ 09 ชุด 6 ตัวฝั่งพี่น้องสปป.ลาวนะคะ ลาวพัฒนาเนาะ มาตามต่อนะคะ ลาว VIP นะคะ ลาว VIP ให้เด่น 3 เด่น 9 นะคะ เน้นให้ 53 93 59 นะคะ จดไว้แคปไว้เลยจ้า ไปกันต่อนะคะ ต่อกันที่ลาวสามัคคี VIP นะคะ เด่น 9 เด่น 5 นะคะ 1959 6915 นะคะ 1959 6915 จ้า ระวังด้วยเด้อ ระวัง 9 กับหัวเป็น 6 ด้วยนะจ๊ะ ไปกันต่อที่ลาวสตาร์ VIP นะคะ ลาวสตาร์ VIP เด่น 7 เด่น 1 นะคะ 71 73 76 31 นะคะ 71 73 76 31 นะคะ จดไว้แคปไว้เลยจ้า ไปกันต่อที่ลาวกาชาดนะคะ ของวันที่ 27 ค่ะ ลาวกาชาดนะคะ เด่น 8 เด่น 2 เด่น 6 นะคะ 28 26 86 นะคะ 28 26 86 48 นะคะ จดไว้แคปไว้เลยจ้า เดี๋ยววันนี้เอจะลง4คู่นี้ให้นะคะ ลาวพัฒนาเนาะ รอรับชมกันได้เลยนะคะ ยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ 1ไลค์คือ1กำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า